วันนี้เราจะไปหาหน่อไม้กันนะ ถุงทองจะไปเก็บหน่อไม้กับแม่นะครับ ดูสิถุง
มีเยอะไหม ถุง เดี๋ยวให้แม่เบิ่งก่อนก่อนนี้รอปะ
ตรงไหนดีลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาแม่เร็ว
เดี๋ยวแม่เบิ่งก่อนก่อนนี้รอปะมันใหญ่บ่ได้
เดี๋ยวถุงทองรออยู่แม่หาเจอไหม แม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน
ถุงมานี่มาหาแม่แล้วเด้อถุง
มาเร็วมาเร็วแม่อยู่ไหน
ถุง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 มาหาแม่ถุง เอาตาไปแม่ใส่แล้วโอ้เก่งเหรอวะ
ได้หน่อไม้แล้วครับถุงทองได้หน่อไม้แล้ว
เก่งเหรอวะลูกของเราเก่งเหรอวะ
หนักไหมลูกหนักไหม ไม่หนักครับไม่หนักไม่หนักก็เดินต่อนะลูกเนาะ เออวันนี้ มาถุงทองจะมาหิ้วหน่อไม้ช่วยแม่ นะครับ ดูซิเนี่ย อ่าเอากับแม่อีกเอากับแม่อีก
โอ้เก่งมากัเลยโอ้แข็งแรงเหรอวะ
คร บโอ้เหมือนจะหนักแม่เหมือนถุงจะหนักแล้วครับมันถุงทองจะหนักแล้วแม่ เอาออกได้ไหม
เดี๋ยวเดียวเดี๋ยวเดียว
เอาออกได้ไหมเอากลับบ้านกลับบ้านแล้วเด้อแม่กลับแล้วนะกลับแล้วนะครับ มันหนักครับมันหนักครับเอาแค่นี้นะกลับบ้านก่อน ถุงทองจะกลับบ้านก่อน ไปเอาไปเก็บลูกเอาไปเก็บโอ้ กลับก่อนกลับก่อน